วันนี้เราก็จะมาทำ reading treatment กันนะคะ โดยหนังสือที่เราหยิบมาอ่านวันนี้ก็จะเป็นเรื่องร้านขายเวลา เป็นนิยายแปลของเกาหลีนะคะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเราเป็นคนที่สมาธิสั้นมากนะคะ โดยเราตั้งเป้านะคะ ว่าอาทิตย์หนึ่งเราต้องอ่านหนังสือให้ได้อย่างน้อย1บท โดยเรื่องนี้เนื้อหาก็จะประมาณความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเวลาเข้ามานะคะ ตัวอย่างบางช่วงบางตอนเราก็ไฮไลท์มาให้ดูประมาณนี้ค่ะ มนุษย์ไม่ได้มีชีวิตตัวคนเดียว แต่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น และเมื่อต้องใช้ชีวิตร่วมกัน การมอบความรักและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงเป็นหนทางในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ได้มากกว่าการจงเกลียดจงชังกัน เป็นไงบ้างคะ ใครอยากจะไปลองทำก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ